ยินดีต้อนรับสู่ช่อง พี ซี มารวยนะครับ วันนี้โอกาสดีได้เดินทางมาจังหวัดสมุทรปราการนะครับ มาขึ้นชมหอชมเมืองหรือว่าแลนด์มาร์กอีกที่หนึ่งของจังหวัดสมุทรปราการนะครับ หรือว่าหอชมวิวนะครับ เป็นแลนด์มาร์กอีกที่หนึ่งของจังหวัดสมุทรปราการนะครับ เป็นแหล่งชมวิวนะครับ ของจังหวัดสมุทรปราการ ท่านไหนที่เดินทางมาก็อย่าลืมแวะมาขึ้นด้วยนะครับ เป็นจุดชมวิวนะครับ ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ขึ้นฟรีนะครับ ขึ้นลิฟต์มาชั้นที่ ยี่สิบห้า และชั้นที่สาชั้นที่ ยี่สิบสาม ได้นะครับ ชั้นสูงสุดจะเป็นชั้นที่ ยี่สิบห้า นะครับ ชั้นรองลงมาก็จะเป็นชั้นที่ ยี่สิบสาม เป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะครับ ของจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ขึ้นฟรีลงฟรีไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะครับ เมืองสมุทรปราการเป็นเมืองที่ใหญ่มากนะครับ เจริญมากนะตอนนี้ ขึ้นมาชั้นบนเราถึงรู้ว่าเมืองสมุทรปราการนี่ใหญ่โตโอฬารมาก เจริญมาก เศรษฐกิจดีมากเลย จังหวัดสมุทรปราการ ตอนนี้เราอยู่บนหอชมเมืองสมุทรปราการนะครับ ชั้นที่ ยี่สิบห้า นะครับ ท่านไหนมาแล้วก็อย่าลืมขึ้นมาชมมาดูด้วยนะครับ วิวสวยงามมากนะครับขึ้นฟรีลงฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ จุดชมวิวของจังหวัดสมุทรปราการนะครับ หรือว่าหอดูเมืองหอชมดาวนะครับ ที่มองเห็นอยู่นี่ก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ มีเรือกำลังวิ่งผ่านมา น่าจะมาจากโน่นทางพระรามสามทางตลาดคลองเตยไปโน่นนะ คดเคี้ยวนะครับ แม่น้ำ นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ